ตอนนี้ทอผู้เฒ่าจะเดินทางมุ่งหน้าสู่เป้าหมายคือสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ไปทำภารกิจที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยใช้ บี วาย ดี Dolphin ตัว Standard Range มาดูกันว่าเราจะจอดพักแล้วก็เติมพลังกันกี่จุดนะครับกว่าจะถึงเป้าหมายมาชมกันครับ ที่เราจะออกเดินทางเวลาตีห้าสี่สิบเก้านาทีใช้โหมด Eco ตอนนี้ชาร์จแบบ ที โอ ยู เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร เริ่มออกเดินทางที่บ้านหนองแปน ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยจะใช้เส้นทางบ้านหนองแปน ปากทางยางตลาด จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็มุ่งหน้าสู่ถนนหมายเลขสองที่อำเภอบ้านไผ่ ติดตามไปชมกับทอผู้เฒ่าพาเที่ยวนะครับ ว่า บี วาย ดี Dolphin ตัว Standard Range ใช้จริงจะเป็นอย่างไร ระยะทางรวมจากกาฬสินธุ์ถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ตามข้อมูลใน Google Map ตอนนี้เช้าตรู่ยังมืดครึ้มอยู่ ไฟข้างถนนยังไม่ปิดนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายออกไปที่จังหวัดมหาสารคามครับ
อ๋อมหาสารคามมันเชื่อมกรุงเทพเลยวะ
บ้านเราก็ต้องผ่านทางนี้อยู่แล้วลูก ช่วงนี้อยู่ระหว่างอำเภอยางตลาดกับจังหวัดมหาสารคาม ถนนอยู่ในสภาพดีนะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับ แยกออกมาจากถนนหมายเลขสอง จะมุ่งหน้าไปที่โน่นสิ้นสุดที่จังหวัดนครพนมนะครับ เช้าๆที่ภาคอีสานของเราก็บรรยากาศดีนะครับ พระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมาก็สวยงามครับ สรุปว่าช่วงนี้อีสานน่าอยู่ครับ บรรยากาศดีไม่มีมลภาวะทางอากาศ ครับถึงแยกตรงนี้เราจะเลี้ยวขวาออกบายพาสไปเลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าแยกบ้านวังยาว
ถนนแมคโครทำไมมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
มันเป็นภาษาอังกฤษนะ เขียนเป็นภาษาไทยก็อ่านว่าแมคโครเหมือนเดิม เมืองมหาสารคามนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป ถ้าตรงไปก็ร้อยเอ็ด เลี้ยวขวาก็คือไปขอนแก่นได้นะครับ จะผ่านอำเภอโกสุมพิสัย มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อก็คือวนอุทยานโกสัมพี ถึงแยกนี้เรียกว่าแยกแก่งเลิงจานครับ จะเลี้ยวขวาออกไป ถึงข้างหน้าก็เป็นอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตรงไปอำเภอนาเชือก เลี้ยวซ้ายไปอำเภอวาปีปทุม เราจะเลี้ยวขวาไปที่อำเภอบ้านไผ่เพื่อเข้าสู่ถนนหมายเลขสองนะครับ บายพาสออกจากบรบือ มุ่งหน้าสู่นครราชสีมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรครับ บ้านไผ่นครราชสีมาตรงไป ตอนนี้หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ บ้านไผ่อีก สี่สิบสองกิโลเมตร
ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
ครับผมเราไปกินที่บ้านไผ่กัน ที่บรบือขึ้นชื่อก็คือมันแก้วครับข้างถนน เต็ม ขายมันแก้วตลอดทั้งปีครับ ถนนโล่งๆก็ใช้ Adaptive Cruise Control นะครับ ดูประสิทธิภาพของ Adaptive Cruise Control รถคันข้างหน้าติดไฟแดงก็จอดสนิท พอข้างหน้าไปก็ไป ใช้ได้ครับ Adaptive Cruise Control ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เราก็แค่ประคองพวงมาลัยตามรถข้างหน้าไปครับ ระยะห่างก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ บี วาย ดี ที่ติดมากับทุกรุ่นเลยนะครับ นี่ครับ ไม่เกี่ยวกับรถข้างๆนะครับ Adaptive จะทำงานตามรถตู้ที่อยู่ข้างหน้านะครับ Adaptive Cruise Control ถ้าเราเบรกก็จะเคลียร์นะครับ เราจะออกบายพาสไปเพื่อมุ่งหน้าไปที่นครราชสีมา โหบรรทุกเยอะจัง ครับข้างหน้าเลี้ยวซ้ายออกไปที่อำเภอพล เข้าสู่ถนนหมายเลขสองครับตรงนี้ครับ เป็นถนนที่ตัดจากจังหวัดสระบุรีไปสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคายนะครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนมิตรภาพ พอถึงบ้านไผ่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ลดลงไปที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อความปลอดภัยก็ชาร์จเลยนะครับที่ตู้ชาร์จของ อี วี Station Plus แห่งแรกที่อำเภอบ้านไผ่ ใช้เวลาไป ยี่สิบหก นาที ค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยบาท แปดสิบ สตางค์ เดินทางกันต่อไปครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองพล ไม่ต้องห่วงสำหรับพี่น้องนักเดินทางใช้รถยนต์ประเภทเครื่องสันดาปภายในนะครับ ปั๊มน้ำมันเยอะเลย ส่วน อี วี ก็ยังห่างอยู่นะครับ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นเหมือนเดิมครับ ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองพลก็คือภูมิสุขครับ ฝั่งซ้ายมือ ต้นตำรับหม่ำ เรียกว่าหม่ำอินเตอร์
ใกล้จะถึงยาโมหรือยัง
ใกล้แล้ว เดี๋ยวปู่จะพาไป
ไปซื้อ
จุดพักรถที่อำเภอศรีดาก็ยังไม่มี อี วี Station นะครับ อาตุหลวงปู่มั่นเลย รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับมาชาร์จที่ อี วี Station Plus อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ชาร์จรถแล้วก็พักทานข้าวด้วย ชาร์จไปที่ สามสิบหก นาที สองร้อย บาทครับรอบนี้ มาเดินทางต่อไป นี่ครับรอบที่สองได้ไฟมาจาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จไปที่ สามสิบหก นาที ค่าใช้จ่าย สองร้อย บาท เติมพลังที่ อี วี Station หินกอง ถือว่าเป็นครั้งที่สามนะครับ มีข้อมูลชาร์จที่หินกองสระบุรีนะครับ จาก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้เงินไปทั้งสิ้น สองร้อย บาท ได้ระยะทางขึ้นมา สามร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาตรงนี้นานหน่อยนะครับ สี่สิบ นาทีเลยทีเดียว ไป เดินทางต่อไปครับ เลยวังน้อยออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกใช้ถนนกาญจนาภิเษกตะวันออก เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ บ่ายคล้อยลงมาตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเข้าไปแล้ว เรายังอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ตะวันออกอยู่นะครับ ชำระค่าผ่านทางที่ด่านทับช้าง สามสิบบาท
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทางลาดไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ทางลาดไปชลบุรี
อุ้ยตอนนั้นเงียบตอนนี้ เออตอนนั้นเป็นไง
รับทราบครับผมสิริ
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ทางลาดไป ชลบุรี แล้วใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อใช้ทางลาดไปทางอากาศยานสุวรรณภูมิ
อย่าบอกว่าโอ้รถไฟฟ้า
ทำไมเร็วจังดูตรงนี้กัน
มันเป็นรถไฟฟ้า Airport Rail Link
แอร์พอร์ตลิงก์
เอาใหม่นะ น้ำมนต์บอกว่าเป็น Airport Link ครับ
เรียลิงก์มันต้องแรงกว่านี้
เหรอ
อันนี้มัน Airport Link
Airport Link ธรรมดา
ใช่มันถ้าเรียลิงก์มันจะจวดไปเลยไม่ได้เห็นเลย
ครับ อืม
มันสับสนไปหมดแล้วทำไมป้ายมันเยอะจังเนี่ย
อืม ก็ถึงว่าไง
นั่นน่ะมันเข้าไปทางนั้น
ครับผม
ไฟฟ้า
ทางต่างระดับร่มเกล้า เราจะไปอาคารรับส่งผู้โดยสาร อืม
คันหนึ่งอะ
ตอนนี้เราจะเข้าสนามบินนะครับ น้องโลมาของเราพามา ลายตาถนนครับท่านผู้ชม หลายช่องหลายชั้น
นั่นไง
ตรงไหนลูก
นั่น
หอบังคับการบิน อาคารการบินไทย เอ้ย
จัน
เราจะลงไปลานจอด
เอาเอเชียก็มี
สวัสดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Welcome
เออไม่พัด
นี่เราจะไปผู้โดยสารขาออกนะครับ
เยอะ
ทรงพระเจริญ ครับ นี่คือสนามบินนานาชาติของประเทศไทย ถือว่าใหญ่ที่สุด
ได้ดอก
ถึงแล้วครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ตรงนี้คืออาคารสำหรับขาออกนะครับ ส่งญาติพี่น้องแล้วก็ขับรถต่อไปเลยครับ เยอะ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  ถึงว่าทำไมเครื่องบินมันขึ้นลงได้ตลอดทั้งวัน คนใช้บริการเยอะแบบนี้เอง
เยอะกว่าอุดรอย่างเงี้ยนี่
โอ้เยอะกว่าลูก เยอะกว่า นี่คืออาคารผู้โดยสารขาออกนะครับ จราจรให้คนข้ามถนนครับ เพื่อความปลอดภัย นี่ครับมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ประเทศไทย ก็มาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที ก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่มาทั้งสิ้น สาม ครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่สองอยู่ที่นครราชสีมา และครั้งสุดท้ายมาชาร์จที่อำเภอหินกองจังหวัดสระบุรี แล้วก็ตรงมาที่นี่ครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ตอนนี้แบตเตอรี่คงเหลืออยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะทางที่จะวิ่งได้ต่อไปอีก สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร นี่ครับ พาน้องโลมามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพนะครับ มาถึงแล้วครับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ประเทศไทย สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ เครื่องบินจะลงอีกแล้ว ทั้งขึ้นทั้งลงสลับกันต่อเนื่องเลย